ทอทัดอาการเป็นเส้นกลางจอก็เป็นทอดทัดจีนธรรมดาเมื่อนี้ก็เสียมาแก้การเป็นเส้นกลางจออันนี้มันด้านหลังมันมีหอยมีพอดต,ต่อ2องอันหลังจากไข่ฟางมาก,ก็เห็นขีบฟูนเต็มเลยค่อยก็จะทอดแผ่นออกมา ถอดแผ่นมะเบิงตัวที่ว่าค่อยจะมาแก้ไขตัวที่ค่อยส่งใส่ว่ามันเพย์ไอซเวอร์ตัวนี้เป็นไอซีภักขยายแนวตั้งคอยก็ได้ไง่ายแผ่นขึ้นมาเห็มห้อยก็แน,นมาเบิงไอซตัวที่ว่าจะเปลี่ยนออก ตัวนี้เลยก่อนที่จะเปลี่ยนออกค่อยกสิวัดไฟเบอ่ก่อนบางเทีมันบบมีไฟมาเลี้ยงมันกาบ่บเฮดเวียกคือกันกสิวัดเบิงไฟมันก่อนอันนี้แมนบอลไฟออก บัดอยู่ที่หัวเดวโอดเลยได้7.9วลตเป็นไฟไปเลี้ยงไอซีเวอร์ข้ามอามาข้ามอามาก็ได้7.9วลตคือการอาบกาดแล้วก็มาทีไดโอดไดโอดที่เฮดเบียรความกับไอซีเวอร์ อยู่เบื้องอโนดวัดเบื้องอโนดได้7.8โวลต์ข้ามมาเบื้องแคทโทด,ดเบื้องบุนแอปของมันได้7.2โวลต์แปลว่าไดโอดบกขาดคันไดโอดขาดจะบ่มีไฟมาแต่มันกะพีสังเกตบุนว่าเบื้องแคทโทด,ดไฟจะน้อยก่อน ปกติไฟเบรงแคโทดจะหลายก่อนเบรงแอนอดหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมาวัดเบื้องเซ็นเตอร์บนขายกบนขายกเวอร์ได้ไฟส6หกโวลต์ปกติแล้วมันจะได้คริ่งเดียวประมาณสอสามเขออภัยประมาณ13บสโวลต์ หลังจากวัดไฟแล้วคอยก็เห็นว่าไฟมันผิดปกติไฟมันออกหลายขึ้นมา i อซีเบอร์ตัวนี้เพก็สซิปเปียนออกโดยทั่วไปแล้วจุดเซนเ,นเตอร์ของมันย่บอนยกมันจะได้ประมาณสัก13โวลต์แต่นี้ออกห6เลย กเปลีนแผ่นขึ้นมาแล้วก็เอาเคขควางมาหั่นเอาน็อตออก <c oughs> ก็หั่นออกมาเบิง่งเบอร์มันมแมนแปดเจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์ น,นี้มันเบอร์มันค่อยกระหาตัวใหม่มาใส่ละแต่ว่าก่อนจะใส่กสใส่ซิลิโคนก่อนเบอร์มันขึ้นหน้านด้วย L A 7เ0 4ีแปดศนย์ขึ้นกันอันนี้มันตัวใหม่กระใส่เข้าไป ใส่ไปแล้วเอ่าน็อดมาหั่นใส่น็อดเก่ามันแต่ว่ามันอยู่หลึกอยู่ในก,ก,กระจิเทซะก่อนเทจังจับสบายแล้วน็อดค่อยใส่กับกับเบื้องเพราะว่าใส่เบื้องเก่ามันหั่นยากเอาเบื้องหัวน็อดออกนอกมันคุ้งโมแบงบันนี้เอาเบื้องน็อดตัวแม่เข้าใน เมื่อกี้นี้เพื่อสีหันออกได้โหมนง่ายค้งโมแบง่งกระหันน็อตให้มันแน่นๆก,ก็เก็บเมียนน็อตซะก่อนมันค้งเกะจะนั้นก็จะปีนแผ่นขึ้นมาลวก่าจะจอด จอดขาของไอีก็ซูมภาพมาใกล้จะนั <bush którym> <görüş> ่งกระจอดขา คอนจอดก็จะต้องห้อนแน่เพราะว่าคันคอนจอดบ่ห้อนกลัวจะบ่ไหลลังจากจอดเีย่มห้อยแล้วกว็ใส่ทินเนอร์มาล่างก็ล่างด้วยทินเนอร์ต่อไปก็เซียวมิเตอร์มาวัดเบิงบัดเบิงจุดเซนเตอร์มัน บอลที่ออกไปยกว่าไฟมันจะลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งบ่กลดลงมาห,หลีได้13.7โวลต์ไฟลดลงมาละได้ครึ่งหนึ่งละถือว่าไอซีเวอร์เฮ็ดเบี้ยแเราบัดนี้มาวัดเบื้องแอนโอดของไดโอดก็ได้7.5 7.7โวอตมาวัดเบร่งเคโทดของไดโอดเบิง่งได้7.7โวลกระสูงก้นเกาในหนึ่งสูงก้นเบ่งแอโนโนดในนี้มันไอซีเบร์เฮดเวกเต็มทีแล้วค่อยก็เห็นยูแวนยูแวนมันจะสะท้อนด้านหน้าของทรหัสมาให้เบิงมันหงเป็นจอสีฟ้าละ แล้วค่อยกับประกอบอัลฟาต่อกล้องสัญญาณเป็นกล้องจานเบิงก็เห็นว่าภาพมันกางามปกติเต็มจอแล้วบัน,นี้้เต็มจอเบิงได้ปกติเลย